โคกนาโมเดล เมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง ศาสตร์ของพ่อหลวงครับผมพี่น้องเพิ่นว่า อ่าขุดอยู่บ้านโคกเจริญเนาะครับเนาะ ขุดอยู่บ้านโคกเจริญ ความลึกนี่สุดยอดเลยครับผม รถขุดนี่เพิ่นก็มาจาก บ้านดานครับผม โอ้ขุดได้สุดยอดแห่งเนาะ อ่าบางบางท่านเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะบางท่านบางคนครับผมก็สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม ก็พอกันกับบ่าวนองวัชรกร สร้อยจิตรนะครับเนาะอ่าอยู่ดีมีแห้งกันนะครับเนาะพี่น้องเนาะเออ บ่แม่นหลุม อุกกาบาตนะครับเด้อพี่น้องจะได้ก็ขออภัยหลายๆครับผมบ่าวนองบ่ได้เอาไอ้ ขาตั้งกล้องมา ไล่หูไล่ตากะขอโทษขออภัยหลายครับผมอือหือ เขากำลังเกิดงามครับผม บางท่านอาจจะคิดว่า มันเป็นเรื่องรอบเนาะอืม มันไม่ใช่เรื่องตลกนะครับผม เพราะว่านี่คือการขุดสระ ทำหลุมดาวอังคารอุ้ย เป็นโคกหนองนาโมเดลพื้นที่หนึ่งไร่ครับผม อ่าสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมที่เขามารับชมในตอนนี้ครับผม ให้เบิ้งเลยครับผมสวัสดีครับอ้ายยอดเยี่ยมครับผมสวัสดีครับ โอ้ อ้ายเฮานะครับเนาะ ไอ้หนุ่มโคราชหัวใจเกษตรครับผม ยูทูบเพิ่นนะครับเนาะ จะได้กะจิงดีดผมจอง ได้ครับเด้อสองโลคือเก่าครับผม อ่าพรเทพอ้ายพรเทพสวัสดีครับบ่าวน้องสวัสดีครับผม อ่าจะได้กะอย่าแนมเป็นเรื่องตลกนะครับเด้อพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมถ้าคนบ่เฮ็ดการเกษตรนี่สิบ่ฮู้หรอกครับผมเพราะว่าเฮาต้องการเพื่อใส่น้ำเพื่อไปใส่ซอยครับผมพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าอย่าเผลออย่าอย่าเผลอก้าวขาตกลงไปนะครับพี่น้องเด้อ ตายจังเขียดอีหลีครับผมเบิ่งจักสั่นนี่ อ่าขอสอบถามรายละเอียดนะครับเนาะพี่น้องว่า อ่า ภาพคมชัดบ่ครับผมพอดีอินเทอร์เน็ตผมเติมใหม่ๆครับผม แต่ว่ารถเพิ่นมีแนวสไลด์ครับผมถือว่าโอเคอยู่ รถอ่าเซียแมนมาจากบันดาล แม่นบ่ รถเซียแมนบ่ มาจากบันดาลครับผม เพิ่นก็รับงานโคกหนองนาโมเดลครับผมเอาสดๆปีนี้ครับผม ยอด ตัวนี้ก็เป็นบ่อหนึ่งครับ ขุดเพื่อต้องการเพื่อที่ใส่น้ำแต่ว่าบ่อนี้มัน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 ตื้นครับผม เฮาก็เฮ็ดหัวใจ อ่าเฮ็ดสะดือ เฮ็ดสะดือครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาหม่องยืนก่อนมันมันยังเรียกว่าไดมันบ่มีขาตั้งกล้องครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมเขามารับชมตอนนี้ อ่าขออนุญาตอ่าเอิ่นซื้อตามอ่า อ่า ตาม channel นะครับเนาะ อ่าหนุ่มโคราชหัวใจเกษตรสวัสดีครับอ้าย ยอดเยี่ยมครับผม อ้ายพรเทพ ดวง เดือนสวัสดีครับบ่าวน้องครับผมสวัสดีครับผมอยู่ดีมีแห่งครับผม อ่าตัวนี้ก็ลึกลึก อ่าจักเม็ดเนาะพี่น้องเนาะสารลึกจักเม็ดนี่ ลึกจักเม็ด แปดเมตรครับผมพี่น้องพอดี อ่า หมู่ผม อ่า น้องชายเพิ่นตำรวจนั่นนะ เพิ่น อ่าลงโครงการไว้ เขาให้หาหม่องลง พอดีไอ้หมู่ผมก็เลยได้ลงแทนครับผมตอนแรกว่าสิบ่ขุดก็เลยว่าเออ พอดีมันมีงบประมาณลงมาแล้วก็ต้องขุด ของโคกหนองนาโมเดลครับผม แต่ว่าหัวใจของการเกษตรนี่ครับผมคือต้องการน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรนะครับเนาะเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมขอสอบถามรายละเอียดนะครับผมภาพผมจัดว่าปาน้องกับสิได้ยืนอยู่นิ่งๆครับผม ยืนอยู่นิ่งๆอ่ะ แต่ว่ารถเพิ่นขุดเร็วแห้งครับผม เดี๋ยวให้ไปยืนเทิงเทิงคู่ไอ้ เทิงก่อนดินก่อนผมเนาะครับเนาะ จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวน้องนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย ได้มาไทย อ่าโคกหนองนาโมเดลครับผมหรือว่า มนุษย์เป็นผู้ค้นพบดาวอังคารก็เลยได้ขุดตามแบบครับผมหลุมอุกกาบาตให้ไอ้ลุงตู่ครับผมลุงตู่มันก็ เพิ่นสิเว้าถึงแต่ดาวอังคารก็เลย เขาก็เลยจัดดาวอังคารให้เพิ่น สุขใดเล่าจะเท่าอยู่ดูทุ่งนา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว สัตว์พอได้อยู่ครับผมโอ้ ไอหนุ่มโคราชหัวใจเกษตรครับผมอย่างนั้นก็คิดหอดนะครับเด้อ อ่าช่วงนี้โควิดกะระวังระวังตัวเลยนะครับเด้อ อีหลีได้มือได้กะ อย่าลืม ทักหายเด้อครับเด้อ เดี๋ยวป้าน้องกะสี มาเบิ่งหลุม หลุมแต่ไอ้มันสั้นป่ะครับผมพอดีผมบ่ได้เอาขาตั้งครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับผมสวัสดีครับผม ณัฐวุฒิครับผม ปราบ เกษตรจะอยู่ในใจเรา ศาสตร์แห่ง พระราชาหัวใจคนรักเกษตรคือพี่น้องบ้านเรา ทุกมือนี่ครับผม สิยากดีมีจนกับ สิอดอยู่อดกินปานใดก็ สู้อยู่บ้านเฮาบ่ได้ครับผมพี่น้องบ้านนอกเฮาเนาะ บ้านนอกเฮานี่อยู่แล้วครับ สวัสดีครับผมอ้ายพรเทพ ดวงเดือนกทมชัดแจ๋วครับผม ถึงสิ ทุกข์ยากลำบากปานใดบ้านเฮานี่ก็ ยังมีอยู่มีกินพ่อแม่ก็บ่พาอดตายเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมเฮาก็สู้ชีวิตกันไปครับผม มันบ่มีหม้องใดสุขคือบ้านเฮาครับผมบรรยากาศธรรมชาติอยู่เรามีความสุขครับผม โคมัตสุ พี ซี สองร้อยของเสียแมนครับผม อ่าอยู่บ้านด่านครับ เพิ่นมีตัวสรุปอ่ะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง ให้เบิ่งไอ้แปลวครับผม แปลวไอ้มนุษย์ต่างดาวเพิ่นสิเข้าไปอยู่ครับผมในดาวอังคารเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหลุมครับผมมีอยู่หนึ่ง หนึ่งพักสองพักสามพักครับผมนั่น แล้วก็คู่ครับผมคู่คู่คู่ เป็นคู่ที่มันปรับแต่ง slope ปุ๊บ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  คาแมนเฮาเอา อ่า เป็นกีฬาเนาะครับเนาะคาแมนเฮาแบบเฮ็ดข้างล่างเป็นพื้นที่เสมอนี่ เทิงๆนี่ก็เป็นอัศจรรย์ครับผมเป็นอัศจรรย์ ผมว่าพอดีเลยครับผมดินนี่ เป็นอัศจรรย์ล่ะเฮ็ดเป็นหม่องนั่งไว้เชียร์กีฬาอย่างหนึ่งให้มวยหลุมครับผมคือบ่ครับพี่น้อง เป็นมวยหลุมนี่เฮาก็นั่งเบิ่งข้างล่างนี่โอ้ยไปตามมวนครับผมถ้าบ่มวยหลุมก็ ไอ้กีฬาประเภทอ่า ซ้อมไก่ครับผมอืม ตามมวลครับเนาะสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผมอยู่ดีมีแห้งครับผมที่เขามารับชมในตอนนี้ครับผมจะได้กะเดินทางปลอดภัยระมัดระวังครับผม อ่าปราศจากโรคครับผมช่วงนี้โควิดก็ ย่ามกายมาแถว แถวบ้านแล้วครับ โอ้ช่วงนี้ก็ธรรมดาครับผมรถก็ต้องเหยียบเขานะครับเนาะโอ้ นี่ต้องขุดตามแบบเขาครับผม เพิ่นก็ต้องขุดตามแบบนะครับเนาะเอาจัดไปเสียแมน ผู้รับเหมาบ้านด่าน ตำบล ตำบล ด่านอำเภอกาบเชิงครับผมอืม ขุดได้เร็วแห้งครับ นี่แหละเพิ่นเขาเอิ้นว่ารถเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นขุดรับเหมาครับ ก็ตอนนี้ทางปลาเขาทางน้ำเขาครับผมหัวใจของ บอกง่ายๆก็เป็นธนาคารใต้น้ำครับผมพี่น้องธนาคารใต้น้ำ ขุดเพื่อให้ดินได้เข้าไปอยู่ สวัสดีครับความจนมันน่ากลัวครับผมสวัสดีครับสายซี่เออครับผมอยู่ดีไม่แห้งครับผม จึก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 ครับผมอยู่ดีไม่แห้งครับผมว้าย น้ำแตกแล้วแยกทางเพิ่นว่า ใส่ไปดอกหนึ่งเราฟ้าเหลืองปานนั้นเพิ่นจะเอาหาดอก ครับเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมอ่าความจนมันน่ากลัวครับผมอยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อสะพานธรรมครับผมมาตรฐานครับผมสวัสดีครับผมบ่าวลี่ครับผม คิดฮอดหลายๆครับผมสวัสดีครับบ่าวลี่ครับอยู่ดีมีแหงนะครับ คิดฮอดคิดฮอดครับผมช่วงนี้โควิดแถวบ้านนี่เพียบเลย โบหูมาใสๆครับผมโอ้ยเขมรอพยพอีพออีเม เขมรอพยพครับ อพยพอยู่ไอเขตช่องจอมตำบลดานอีพออีเมครับพี่น้องเอ้ย อ่า ไอเจ้าของธุรกิจ อืม เจ้าของบริษัทเพิ่นก็ย่านตายกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลย เอามาปล่อยกอกันครับผมสะพานต่ำไฟเตอร์ครับผมครับผม อยู่ดีมีแหงครับผมครับเบาลีครับผม จังใดเนาะสบายดีเนาะครับเนาะพี่ อ่าครับทักทายเบาลีเพิ่นครับผมเพิ่นอ่า channel สะพานถ้ำครับผมอืม เป็นจังไดครับผมบรรยากาศชัดแจ๋วบ่ครับเบาลีพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม อืม ลองของใหม่นั่นแหละครับผม บรรยากาศบรรยากาศครับผมสุขได้เล่าจะเท่าอยู่ทุ่งนาในน้ำมีจระเข้โอ้ยบอแมนครับผมในน้ำมีปลา ในนามีบักหอยคันโอ้ยบอแมนมีเขาครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับ เฮากับมาเบิ่งครับผมนี่ว่า ความลึกเนาะครับเนาะ คันผู้ใดเพิ่นบ่เฮ็ดการเกษตรเพิ่นก็สิบ่เข้าใจครับผมว่า น้ำนี่มันสำคัญต่ออ่าเกษตรกรปานใดครับผม มันสำคัญแฮงครับผมเพราะว่าเราต้องเอาน้ำขึ้นมาเพื่อที่จะรดต้นไม้รดผักรดทุกสิ่งทุกอย่างครับผมคันมีแต่น้ำกันบ่มีไฟฟ้าบ่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครับผมก็คือเก่าครับพี่น้องจบเกมครับเนาะสวัสดีครับผม ความจนมันน่ากลัวโอ้ยเป็นตาจกดีแท้ท่านครับผมโอ้ยเมียกได้แล้วครับผมเบิ่งว่าข้างๆนี่ โอ้ยผมอยากอันนี้เด้ว่าเมียกเลยครับผมเมียกเมียก หนุ่มโคราชหัวใจเกษตรเดี๋ยวเอาไปฝากครับรอบนี้บอกคิดเงินโอ้ยขอบคุณแล้วครับไปครับผมจังไรกะโอ้ยเฮาเดินทางเนาะเนาะคาหัวอาหารครับผม เอาคนละครึ่งทางครับผมเอาเต็มเต็มกันเลยครับผมอืม อ่า เอาดีครับผมมึงไมโครครับผมไมโครเพิ่นโจกดีเลยครับผมเดี๋ยวเอาเบิ้ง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  โจกเราก็ได้มาถามมาตรฐานนะครับผมโจกงามนํ ไมโครครับผม ขันเอิญรับเมาส์รับยังไงครับมาเอิญเพิ่นไปได้ครับผมโคมาสู้นี่มันของแท้ของจริงครับผม โจกดีโจกเบิ้งครับผมบ่เข้าน้ำแตกเลยครับพี่น้องน้ำเมียก อืมเห็นไหม คันเป็นผมนี่ผมว่าสิ เลี้ยงปลา ปลาหยังดีล่ะครับพี่น้อง เลี้ยงปลาตองโกก็ปลาตองโกคือบ่ครับผม คันบ่ปลาตองโกกับปลาทูเด้อนี่ครับพี่น้องซาไปสิครับผมนี่เบิ่งว่า โอ้ยครับผมพี่น้องครับผมอยู่ดีแม่ครับผมอ่ะเบาหลีหายไปไหนแล้วเนาะนี่เนาะ เบาหลีเพิ่นยากงานตัวนี่เพิ่นงานหลายครับผมสวัสดีครับความจนมันน่ากลัวไอ้หนุ่มโคราชหัวใจเกษตรครับผม สะพานธรรมครับผมบาวลี่ อ่า แก้วครับผมความจนมันน่ากลัวไอ้มันน่ากลัวแก้วแก้วสวัสดีครับสายซี่กทม ชัดแจ๋วครับผมโอ้ยทุกพื้นที่ของเฮาเป็นจังไหนเนาะครับเนาะสีแดงหรือว่าสีเขียวเนาะครับเนาะพี่น้องทุกผู้ครับผม มาน้องก็ได้มาถ่ายทอด อ่าหลุมดาวอังคารครับผม เพราะว่าทุกมือนี้หมู่เฮาก็ต้องเฮ็ดหลุม ไว้หลบภัยครับผม เฮาบ่ต้องย้านลูกระเบิดแล้วครับพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผมปืนนี่บ่สามารถฆ่าเฮาได้ครับผม แต่ถ้าควายคิดเฮาล่ะครับผมเฮาต้องหลบให้ดีครับผมต้องมาอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะพี่น้องเนาะเอาจะได้กะ ขออนุญาตไป จกเนี่ยครับผม อืมขอบคุณหลายครับผมทุกผู้ทุกท่านครับผม เอฟ ซี ทุกผู้ทุกท่านครับผม พี่น้อง เพื่อนพ้องน้องพี่ครับผม เกษตรพอเพียงครับผม หากเราไม่ทำวันนี้ เราจะไปทำวันไหน แม่นไหมครับผม เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ อืม แม่นไหมครับผม เดิน เดี๋ยวบ้านน้องกับสียางอ้อมก่อนครับผมอ้อมเพิ่นไป พ่อไอ พี่น้องได้เห็นว่าอ่ามันสิเป็นจังไดครับผม โอ้สั่นเนาะครับเนาะสุดยอด โอ้ เขากำลังเกิดงามๆเลยครับผมพื้นที่สีเขียว แด่มิตรรักแฟนเพลง ทุกท่านอยากให้พี่น้องได้เห็นกันครับผม ว่า <coughs> โคกหนองนาโมเดล เป็นแบบไหนครับผมอ่าเมล็ดพันธุ์เล็กๆแต่คือความหวัง อันยิ่งใหญ่นะครับผม แดดสวยครับผมสุดยอดเลยครับผม แล้วก็ฝากติดตามผลงานฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อพี่น้องครับผม ถึงบ่าวน้องสิบ่แม่นสายสี แต่ก็เป็นสายเขียวอยู่นะครับผม ไม่คันว่ามาให้จกนี่ก็บ่เหลือครับผม จัดไป บ่าวเอ็มอาทิตย์ขุมทองสวัสดีครับ บ่าวเอ็ม โอ้โห นานๆได้พูดคุยกับบ่าวเอ็มครับผมบ่าวเอ็มครับ มาจัดให้หน่อยครับสักดอกครับผมบ่าวเอ็มอยู่ดีแม่งกันแล้วเนาะครับเนาะโอ้ยแบบสวยครับผม ยอดจริงๆ รถเสียแม่นนะครับเนาะ สุดยอดสุดยอด เป็นกับเกลียที่ครับผมเกลียยังครับผม อ่าสวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับผมบ่าวเอ็มคัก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 ฮ่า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 ไปยังบ่าวเอ็มสบายดีเนาะ ไปไหนไปไหนพี่น้องทุกท่านครับผมอยู่ดีมีแห้งกันละวะครับผมเอาบ่าวน้องกาสิได้ไทยทอดไอ เป็น อ่า อะไรสดมันสิภาพมันสิบ่ค่อยชัดเนาะครับพี่น้องเนาะบ่าวน้องก็สิได้เก็บภาพแต่ละมุมให้ได้เบิ่งกันว่าเออ โคกหนองนาโมเดล อ่าแบบธนาคารใต้น้ำ แต่ละแบบนี่ เขาสิออกแบบมาบ่คือกันนะครับเนาะแล้วแต่รถ รถแต่ละคันเพิ่นสิเพิ่นมาเบิ่งแบบแบบพื้นที่ว่าเออเฮาสิขุดแบบใด เออฉะนั้นก็อยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมทุกผู้ทุกท่านครับผมทุกผู้ทุกคนครับผม มาน้องก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ฝากติดตาม ตอนต่อไปครับผม เพราะว่าไลฟ์สดบ่ค่อยชัดเนาะครับเนาะเดี๋ยวเอาแบบ เฮาแบบเอาเอาไปโหลด ท้ายถ้ำหลับไปโหลดอยู่ อยู่บ้านเลยครับผมใส่เน็ตความเร็วสูงครับผมเน็ตมาจากดาวอังคารครับพี่น้องเนาะเอาเอา สวัสดีครับผมทุกผู้ท่านครับผม